ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับรายการรู้ทันหุ้นภาคบ่ายกับผมธนาธรเกิดเนตรนักวิเคราะห์เทคนิคบล. KGI นะครับสำหรับภาพรวมตัว SET Index ในรอบเช้านะครับ ก็พยายามขึ้นไป test บริเวณ 1,300 จุด แต่ว่าก็โดนแรงขายกดลงมาทำให้รอบเช้าเนี่ยปรับติดลบไปในราว2จุดนะครับปิดไปที่บริเวณ 1,295 มูลค่าการซื้อขายนะครับอยู่ที่ 1.84 หมื่นล้านนะครับ โดยที่ในรอบเช้าเนี่ยแรงขายหลักเนี่ยมาจากกลุ่มขนส่งนะครับ กลุ่ม ICT แล้วก็กลุ่มค้าปลีกนะครับระหว่างวันก็มีการลงไปทำ low บริเวณ 1294 นะครับแล้วก็ขึ้นไปทำ high บริเวณ 1,302 จุด แต่ก็ยังไม่สามารถกลับไปยืนขึ้นได้นะครับ โดยภาพรวมหากเราพิจารณาจากในภาพราย 60 นาทีเนี่ยผมคิดว่าในรอบราคาเนี่ยเป็นลักษณะการแกว่งรูปแบบสี่เหลี่ยมหรือว่ารูปแบบ rectangle นะครับ โดยที่ปัจจุบันเนี่ยพยายามนะครับขึ้นไป test 1,300 จุด แต่ยังไม่สามารถข้ามไปได้ทำให้ดัชนีเนี่ยน่าจะต้องไปตั้งหลักใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับโซนบริเวณ 1,290 ตรงนี้ ซึ่งมองว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญ ถ้าไม่สามารถกลับมายืนได้เนี่ยหรือว่าลงไปต่ำกว่า ผมคิดว่า ถ้าราคาปิดวันนี้ต่ำกว่า 1290 เนี่ยมันจะมีdownside ปรับฐานลงไปค่อนข้างลึกนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้ามีสถานะอยู่นะครับจำเป็นต้องมีการตั้ง trailing stop ไว้ด้วยนะครับเพื่อล็อกกำไรไว้ก่อนนะครับเรามองแนวรับในช่วงบ่ายนี้นะครับ1290 เป็นจุดสำคัญนะครับส่วนแนวต้านเนี่ยมองไว้ที่ 1310 1312 ที่เคยทำไว้ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับสำหรับตัว Most Active Value นะครับจะมีตัวปตทนะครับ CRC EA นะครับ KTC แล้วก็ตัว Delta นะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะครับตัวปตทยังคงติดแนวต้านระยะสั้นนะครับบริเวณสาย375 ตรงนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นช่วงของการพักตัวอยู่นะครับคงจะเป็นภาพการแกว่งออกข้างไปนะครับโซนแนวรับเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ 32.25 แนวต้านก็ 3375 เป็นจุดสำคัญ หากผ่านได้เนี่ยก็มีโอกาสเปิด upside ไปที่ 35 บาท แต่ในกรณีผิดทางเนี่ยก็ให้จุด cut loss ไว้นะครับถ้าลงมาแตะบริเวณ 31.75 นะครับตัวถัดมา CRC นะครับภาพราคาตัว CRC ต้องบอกว่ามีการปรับฐานมาค่อนข้างลึกแล้วนะครับจนทำให้ลงมา test ค่าเฉลี่ย 75 วันแล้วเริ่มมีแท่งเทียน doji เกิดขึ้น ตรงนี้ก็อาจจะคาดหวังรอบ rebound สั้นๆได้นะครับเพราะว่าในรอบราคาเนี่ยก็ volume ก็ไม่ได้เยอะมากอะไรนะครับก็อาจจะเป็นรอบของการ rebound ได้นะครับแต่จุดสำคัญเนี่ยต้องห้ามหลุดนะครับต่ำกว่าบริเวณ 21.3 นะครับ ถึงจะเป็นภาพของการกลับตัวไปโดยที่แนวรับเนี่ยเรามองไว้ที่ 21.8 ก่อนนะครับแนวต้านก็มองไว้ที่ 23.30 ถึง 24 บาทนะครับ ตัวถัดมา EA นะครับภาพราคาตัว EA ยังเป็นรอบของการ เริ่มจะย่อตัวลงมาละนะครับจุดสำคัญในรอบนี้นะครับ EA เนี่ยถ้าจะให้ตั้งหลักได้เนี่ยผมคิดว่าต้องยืนแถวบริเวณ3.26 บาท ถึง3.40 บาทตรงนี้นะครับถ้ารับความเสี่ยงได้สูงเนี่ยผมคิดว่าซื้อสะสมได้ส่วนแนวต้านก็มองไปที่3.90 บาทถึง4.16 บาทนะครับกรณีผิดทางก็ให้จุด cut loss ไว้ที่3.18 บาท ส่วนตัวถัดมานะครับ KTC ภาพราคา KTC เนี่ยผมคิดว่าทำฐานได้ดีแล้วนะครับคือราคามีการเบรกรูปแบบสี่เหลี่ยมขึ้นไปนะครับแต่ระยะสั้นยังมีการติดแนวต้านเส้นค่าเฉลี่ย 75 วันอยู่นะครับ คิดว่าตัว KTC เนี่ยถ้าไม่หลุดต่ำกว่า 29.75 เนี่ย ผมว่า buy on dip ได้นะครับส่วนแนวต้านก็มองไว้ที่ 31.50 ถึง 34 บาทนะครับแล้วก็กรณีผิดทางก็ให้จุด cut loss ไว้ที่ 28.50 สำหรับตัวสุดท้าย Delta นะครับภาพราคา Delta นะครับก็ติดโซนบริเวณ gap down ที่เคยเปิดเอาไว้นะครับบริเวณ 167 ตรงนี้นะครับคิดว่าในรอบราคาระยะสั้นเนี่ยน่าจะมีการย่อตัวนะครับแต่ว่าคิดว่าย่อตัวเนี่ยไม่น่าหลุดต่ำกว่า 156 157 ตรงนี้นะครับถ้าเสี่ยงสูงรับได้นะครับก็แนะนำซื้อสะสมบริเวณ 157 นะครับคาดหวัง upside เนี่ยบริเวณ 165 ถึงประมาณ 170 นะครับแล้วก็กรณีผิดทางนะครับหลุดต่ำกว่าบริเวณ 152 นะครับเป็นจุด cut loss ไปนะครับสำหรับหุ้นนะครับในช่วงบ่ายที่เลือกมาเนี่ยผมเลือกเป็นตัว RCL นะครับต้องบอกว่ากลุ่มขนส่งเดินเรือพวกนี้เนี่ยเริ่มกลับมาดูดีนะครับตัวแรกเลยนะครับเราจะเห็นได้ว่าตัว PSL ใน ช่วงก่อนหน้านะครับมีการ breakout ขึ้นมานะครับแล้วก็พยายามนะครับ เลี้ยงตัวแถวๆค่าเฉลี่ย 5 วันขึ้นมาได้ พร้อมทาง volume เข้ามาค่อนข้างหนุนเลยนะครับผมคิดว่ากลุ่มเดินเรือเนี่ยน่าจะเปลี่ยนแนวโน้มละจากรอบ sideway เป็นขาขึ้นนะครับเช่นเดียวกับตัว RCL ถ้าเราไปดูในเชิงของตัวชาร์ตราคาแล้วเนี่ยผมว่าสะสมเสร็จแล้วนะครับเพราะว่าเราเห็นได้ว่า กรอบล่างของตัว uptrend เนี่ยมีแรงซื้อกลับมาตลอดเลยนะครับล่าสุดก็ปิดเป็น hammer พร้อมทั้งการยืนยันนะครับจากตัว RSI มี Divergence ด้วยตรงนี้นะครับผมว่าน่าจะกลับตัวได้สำหรับตัว RCL นะครับ แนวรับนะครับมองไว้ที่ 27.50 28 บาทนะครับส่วนแนวต้านก็มองไว้ high เดิมไปก่อน ที่ 30 บาทถึง 31 แล้วก็กรณีผิดทางเราให้จุด cut loss ไว้ที่ 26.25 นะครับก็สำหรับภาพรวมนะครับรู้ทันหุ้นภาคบ่ายมีเท่านี้ครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ